มาพบกันแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆ คนนะครับ แฟนคลับของช่องเรานะครับ สวัสดีแฟนคลับก่อนเถอะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาฟินกันต่อแล้วนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ เข้ามาเลยครับ อาหารของเรา อาหารที่เราจะพาคุณผู้ชมมากินมาฟินกันนะครับ ตากล้องเข้ามาเลยครับ นี่นะครับ คือปลาช่อน 1 กิโลกว่านะครับ เราจะย่างเกลือนะครับ ย่างเกลือเผาเกลือกัน แล้วก็นี่นะครับ ตัวนี้ก็เกือบโลเหมือนกัน น่าจะเป็นโลเหมือนกัน เราจะมาทอดกันนะครับ เราจะมาทอดกินกับน้ำจิ้มแจ่วเลยครับ แล้วก็นี่ก็เราก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วกัน ปลาย่างเกลือนะครับ โน่นนะครับ เราก่อไฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวส่วนปลาย่างเราต้องรอก่อนนะครับ ให้เป็นถ่านก่อนนะครับ นี่ครับ ย่างปลาเราใช้บ่วงโหนดนะครับ นี่ครับ บ่วงโหนด ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ บ่วงโหนดจากทุ่งนาเราไปเอาเมื่อกี้นี่ครับ เนี่ยครับ เปล่าๆ มั่งอันนู้นเราก็ใช้กับไม้ตามธรรมชาติไปครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องรอก่อนให้เป็นถ่าน แล้วเรามาทอดปลาช่อนก่อนนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตั้งท่าเลยครับเธอ ตั้งท่าเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้ท่าไปใช้กับปลาตัวเต้า นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำมันใส่ไปทั้งขวดเลยนะครับ นี่นะครับ ได้บรรยากาศพี่น้อง ได้บรรยากาศมาเถอะวะ
ได้
<laughs> นี่นะครับ เอาไว้ นี่นะครับคุณผู้ชม เป็นถ่านเลยนะครับ เราใช้หาไม้มาทำปางครับ นะครับ ฐานนี้ครับ ฐานนี้ครับ ตั้งแบบนี้ ปลาช่อนตัวเต้านะครับ โลวะนะครับ ได้จากการทำมากินของช่อนครับ เลียนแบบในหนังในทีวีมั้ง <laughs> เนี่ยครับ ในท้องปลานี่เราจะใส่พวกสมุนไพรไปหลายชนิดนะครับ พวกข่า พวกตะไคร้ พวกหลายชนิดนะครับ เพื่อให้มันดับคาวแล้วครับ ให้มันหอมกันนี่ครับ เราย่างกับปลาเนี่ยครับ หมุนเหมือนในหนังเลยนะครับ นี่นะครับ หมุนได้เหมือนในหนังในทีวีเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับ นี่นะครับ มาเลยนี่มั้งนะครับ แค่ร้อนแล้ว น้ำมันแค่ร้อนแล้วนะครับ รอสักเดียวก่อนนะครับ ปลาช่อนตัวเต้าได้น้ำมันให้มากนะครับ นี่นะครับ ปลาย่างนะครับ ย่างไฟค่อยอ่อนๆ นะครับ ถ่านอ่อนๆ พอ บ่วงโหนดนี่เป็นถ่านดีมากๆ ครับ ย่างไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ให้กลิ่นสมุนไพรมันออกมาเยอะๆ นะครับ นี่นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ นะครับ มาทางนี้แล้ว น้ำมันร้อนนะครับ ไฟลุกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คลุกแป้งมาได้แล้ว นี่นะครับ โอ้ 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 นี่นะครับ นะครับ แยงไฟนะครับ เดือดปุดๆ เลย น้ำมันเดือดปุดๆ เลย ภาษาใต้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มาเลยครับ มาเลยแก่ๆ ครับ นะครับ เป็นสีเหลืองทองเลยนะครับ นี่ครับ ทอดไฟแรงๆ มาเลย มันจะได้เป็นสีเหลืองทองกรอบนะครับ ตามนะครับ ปลา มากับปลา เล่ปลาย่าง มากับปลาย่างนะครับ สุกช้าสักนิดนะครับ เพราะว่าใช้ไฟอ่อนๆ เรื่อยๆ นะครับ นะครับ นี่นะครับ มาเลยครับ มาเลยแก่ๆ ครับ เอาน้ำมันราดไปนะครับ นะครับ ให้มันสุกทั่วๆ นะครับ สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่พุงมันนะครับ พุงมันนะครับ ได้บรรยากาศนี่พี่น้อง หอมจังเลยนี่ หอมจังเลยนี่ปลา นี่นะครับ สุกเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับ ตักใส่ถาดกัน นี่นะครับ ไฟยังลุกเลยนะครับ เราใช้กับไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับ ว้าว โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ เล่ครับ เล่ครับ นะครับ รอแต่ปลาย่างนะครับ รอแต่ปลาย่างให้สุก แล้วมาฟินกันต่อเดียว นี่นะครับ คุณผู้ชม มาย่างเตานี้มั่งนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ เตานี้ถ่านแรงมากๆ เลยครับ ดูครับ ถ่านจากวังโหนดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ความแรงของไฟนะครับ พอดีย่างเตานี้มันย่างง่ายกันครับ มันสุกทั่วถึงดีนะครับ เพราะเราต้องหมุนเรื่อยๆ นะครับ ปลาช่อนตัวเท่ากันแล้วนะครับ ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ ย่างไปเรื่อยๆ
นี่นะครับ ลูกน้องของผมกำลังย่างปลาอยู่นะครับ
<laughs> ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ มันหอมจานนี่พี่น้อง หอม ขนาดไม่ใช่ใส่ไรนะครับ เอาแต่เกลือปูอย่างเดียวนะครับ ย่างกันต่อนะครับ ย่างกันต่อ นี่นะครับคุณผู้ชม ข้ามเลยแก่ๆ ครับ สุกเลยนะครับ ย่างนานเกินนะครับ เกือบกำมาเลยนะครับ นี่นะครับ มาเลยนะครับ นู่นครับ ผู้ช่วยของผมนะครับ นะครับ นี่นะครับ ปลาช่อนทอดกับปลาช่อนย่างนะครับ โอเคยังเธอ พร้อมยัง นั่งยอง ถ้ามันได้บรรยากาศครับ ชิม ชิม นี่นะครับ ของหรอยนะครับ ข้ามเลยแก่ๆ ครับ นี่นะครับ เป็นพุงปลาทอดนะครับ พุงปลาช่อนนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะครับ กินจิ้มน้ำจิ้มแจ่วมั่งนะครับ น้ำจิ้มแจ่วนี่อร่อยนะครับ นี่เธอ ฉันป้อนให้เธอ <laughs> ยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชม นะครับ มา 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 มาเธอ มา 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 มากินด้วยกัน มา มา มาเธอ มา มากินนี่ นี่นะครับคุณผู้ชม กิน กินเลยเธอ กินเลย กินเยอะๆ เลยนะครับ อร่อยนี่ เธออาหารบ้านๆ เธอรู้ไหม อาหารแบบนี้นี่ ประหยัดกันแล้วนะเธอ แถมอร่อยกันแล้วนะเธอ นี่นะครับคุณผู้ชม มาเลยครับ ปลาทอด ทอดจนกรอบเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ สีเหลืองทองเลยนะครับ กับน้ำจิ้มอร่อยๆ ของเรานะครับ อันนี้ครับ แล่ปลาปิ้งนะครับ สีสันนะครับ ไม่ไหม้เลยนะครับ น่ากินทั้งเพนะครับ นะครับคุณผู้ชม ได้คุยครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม มากินกันแล้วครับ มากินกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เนื้อข้างแก้มปลาช่อนนะครับ ไอ้แลครับคุณผู้ชม แลนะครับ สีขาวจั๊วะเลยนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวจิ้มกับน้ำปลานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหวานครับ เนื้อหวาน เยี่ยมเลยครับคุณผู้ชม กินเลยเธอ กินเลยเธอ กินเลย กินเลย หอมไหมเธอวะ
หอมมาก
<laughs> นี่ฉันป้อนให้เธอ กินเลย กินเลย นี่ครับคุณผู้ชม อร่อยไหมเธอ
อร่อยมากเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ในบรรยากาศนี่ครับ กับบรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับ นี่ครับ เราปิ้งนานเวทนะครับ <laughs> แต่ว่าสุกดีอร่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม น่ากินครับ นี่นะครับก็มืดค่ำแล้วนะครับ เราปิ้งกันนานเวทนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมที่เข้ามาแลช่องของเรา แลคลิปของเรานะครับ ช่วยสนับสนุนพวกเรากันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับ ช่วยกดติดตามช่องของพวกเรากันนะครับ พวกเราจะนำเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ หลายๆ เรื่องราวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ได้คุยกันนะครับ <laughs> และก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ